มาเจ้าเย็นนี้จะมาแกงเขียวหวานไก่ใส่หน่อไม้ อันนี้พริกแกงเขียวหวานแล้วก็กะทิแล้วก็ไก่ผัดเจ้า ผัดให้มันผัดไปเรื่อยๆ ให้เนื้อมันสีขาวๆแล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่กะทิหรือว่าใส่ วันนี้จะใส่นมสดเหมือนเดิมนะคะเพราะกะทิมันสมศรีว่ามันไม่ค่อยข้นเท่าไหร่ สมศรีชอบใส่วิปปิ้งครีมที่นี่มันหาง่ายกว่าเจ้า แล้วมันก็มันก็เข้มข้นกว่านะสำหรับสมศรีเนาะสมศรีใส่ทั้งสองอย่างเลยทั้งกะทิทั้งวิปปิ้งครีมเจ้า ทั้งครีม สูตรไผสูตรมันเนาะ อันนี้ก็สูตรสมศรีอยากกินสิบรอบไม่เหมือนกันสักรอบอะ <laughs> แล้วแต่อารมณ์ อันนี้ใส่ครีมลงไปเจ้า แล้วก็ใส่หน่อไม้ ใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วหันมาวันนี้มีใบโหระพานะเจ้า ถ้าใส่ใบโหระพาให้มันซ้ำเหมาะ บังเอิญฝนมันตกเนาะ สมศรีก็ไม่ได้แวะร้านค้า ก็เลยไม่ได้ซื้อมาเจ้า ใส่ชูรส ใส่น้ำตาล บ้านสมศรีจะใส่น้ำตาลทรายเอา จ้อนเกิง แล้วแต่ใครชอบหวานก็ใส่เยอะๆ พอสีถามล้ำสักหน่อยนะมันมีสีสันเนาะพริกแกงมันได้ผัดกับน้ำมันไงถ้าผัดกับน้ำมันมันจะออกเป็นสีเขียวๆใช่ไหม แต่เราไม่ได้ผัดกับน้ำมันไง มันก็เลยเป็นสีแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งเราก็แกง แกงใส่วิปปิ้งครีมเนาะ มันก็เลยเป็นสีแบบนี้เจ้า แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ แค่นี้ก็เสร็จละ ถามว่าเผ็ดแบบเผ็ดเผ็ดอยู่นะ คุณสามีว่าจะกินเผ็ดๆ ก็เลยเอาพริกใส่ลงไปหน่อย ถ้ามีใบโหระพาแล้วจะอร่อยเลยแหละ แต่ไม่มีใบโหระพาวันเนี้ย เราไม่ได้แวะที่ไหนเลยเพราะฝนมันตก กลับบ้านอย่างเดียวจ้ะเปียะมด สมศรีกลับบ้านนะแค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า เอาข้าวอุ่นเข้าในครบไมโครเวฟก่อน เห็นไหมตักใส่ราดข้าวไปเลยคุณสามีเขาก็จะกินแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย แกงหน่อไม้ แกงเขียวหวานใส่หน่อไม้
Smell not so good.
Smell bamboo.
Mm. But taste very, very good.
อร่อยเหรอ
อร่อย Mm.
แกงเขียวหวาน
Mm. But taste, the smell,
Smell bamboo. <laughs>
yeah, not so nice.
กินหน่อไม้เอ๊ะ แกงเขียวหวานไก่ แกงเขียวหวาน
แกงเขียว
แกง
แกง chicken.
No แกงเอ่อ cooking
Ah, cooking.
แกงเขียวหวานไก่
ไก่ chicken.
อืม
แกงเขียว
หวาน
หวาน
ไก่
ไก่แกงเขียวหวานไก่
อืม
Mm, tastes good.
อร่อย
Mm-hmm. Very.
แต่ smell bad.
Yeah.
<laughs> กินหน่อไม้